มติของศาลรัฐธรรมนูญออกมาด้วยคะแนนเสียง 6-3 ให้คุณแพทองธารพ้นจากสถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะตัวและให้ครม.พ้นทั้งคณะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบันทึกเป็นอีกวันทางประวัติศาสตร์การเมือง ผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ6-3 ทิศทางการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่าเกมเปลี่ยนฮะ จะเปลี่ยนจากเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลอยู่ก็ไม่มีทางเหมือนเดิม
ครับ
หรือว่าอาจจะมูฟมาจากฝั่งฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลก็ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น6-3 วันนี้ทำให้เกมทางการเมืองนี้เปลี่ยนโฉมหน้าฮะ
มติของ 6-3 เกิดขึ้นหลังจากมีคลิปเสียง ที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารพูดคุยเจรจาความเมืองกับอังเคิลฮุนเซนครับ
พูดวันที่ 15 มิถุนายน แต่คลิปมาถูกเปิดเผยวันที่ 18 โอ้อัดแล้วก็วางแผนวันที่
ครับ
18 และมีการปะทะกันพอสมควรนะ 20 มิถุนาเนี่ยประธานวุฒิยื่นเรื่องเลย
ครับ
18 20 เลยรวดเร็วปานกรรมนิตหนุ่มฮะเสร็จแล้ว1 กรกฎาคมหยุดปฏิบัติหน้าที่
ใช่
นะครับ
นับจากวันที่1 กรกฎาคมจนล่าสุด มาวันนี้ครับดีเดย์ครับ
29
บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งสถานะนายกรัฐมนตรี2 คนครับ
จริงเกี่ยวข้อง5 คนนะ นายก
พี่วีดู
สมัครด้วย
เอา
อ๋อที่เกี่ยวข้อง
เฉพาะรอบนี้
เพื่อไทยอ๋อ
ที่เปลี่ยนขั้วเนี่ย
รอบนี้
รอบนี้ และ
นี่พี่โอดูนี่
องค์คณะที่วินิจฉัย ผมไปเร็วๆครับองค์คณะที่วินิจฉัย9 ท่าน มาดูว่า 6-3 มาจากไหนครับพี่วีเริ่มจากรับมติ
นี่
90 ก่อนนี่9 ท่านรับหมดเลย
รับหมดเลย 7-2
พอหยุดปฏิบัติหน้าที่ มี2 เสียงไม่ให้หยุดปฏิบัติ หน้าที่คือนครินทร์เมฆไตรรัตน์และอุดมสิทธิวิรธรรม
น่าสนใจไหม
เห็นนะ
น่าสนใจจำตรงนี้นะ
ดูดีๆนะผลจากนั้นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
พอมติขยายเวลา
ไอ้นี้5-4ครับ
54 พอมติให้วินิจฉัยแล้วว่าการกระทำดังกล่าวไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้นตามคำร้องของสวศาลวินิจฉัยด้วยมติ
ครับ
6-3 ครับ
มีใครเอาเสียงข้างน้อยแล้วกัน
เสียงข้างน้อยนครินทร์เมฆไตรรัตน์ครับ
ยืนมาตลอด
ยืนมาตลอดครับ
ยืนมาตลอดตั้ง4 ครั้ง
ต่อมา นพดล เทพพิทักษ์ครับท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทยสุดท้ายอยู่ที่เวียงจันทร์ครับ
สายทูตครับ
และท่านต่อมา
และ สุเมธ
สุเมธรอยกุลเจริญครับจากศาลปกครองครับ
นี่ครับ
ที่เหลือนะสายศาล
สายสาร
อุดมสิทธิวิรธรรม
เดี๋ยวท่านอุดมเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่ หยุดปฏิบัติหน้าที่
อยู่ฝั่งนี้
ไม่ อยู่ฝั่งเดียวกับท่านประธานนะ
เฉพาะส่วนไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่
ไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะแต่พอวันวินิจฉัยตัดสินเนี่ย
ดูสิครับ
กลับมาทางนี้ฮะ
ปึ้งอยู่ทางนี้สายอันนี้สายข้าราชการ
ครับ
สายศาลเหมือนกัน วิรุณแสงเทียน
ครับ
พักหยุดการทำหน้าที่พ้นสถานะจิรนิติหวานนท์
ครับ
บรรจงศักดิ์วงปราดและอุดมรัฐอมฤตซึ่งเป็นสายนิติศาสตร์และหนึ่งในกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญครับ
ท่านปัญญากับท่านอุดมรัตน์อมฤตเนี่ยยืนสีมาแบบเดียวกันเลยนะ
ใช่ใช่
ยืนสีมาแบบเดียวเลยนะเขียวเขียวแดงนะฮะเขียว
มาแบบเดียวกันเลยครับ
เขียวเขียวแดงนะฮะ
พี่วีเอาแปลความง่ายนะหนึ่งสายศาล
ครับ
แทบทุกท่านยกเว้นคุณสุเมธ และสายกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งท่านคืออุดมรัฐอมฤตครับ
ครับ
ที่น่าติดตามมากในคำวินิจฉัยวันนี้ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญเปิดฉากการพิจารณาและอธิบายขั้นตอน
อันนี้ปกติ
ทางคดีปกติเลย
ตอนท่านนายกเศรษฐาก็เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ครับ
เปิดก่อนนิดหน่อย
ท่านที่สองที่อธิบายขยายความข้อกฎหมาย
ว่ามีอำนาจ
ในคำร้องว่ามีอำนาจแค่ไหน ท่านอุดมสิทธิวิรัธรรมครับ
ครับ
ต่อมาท่านที่ขยายว่าด้วยเรื่องข้อกฎหมายกำหนดจริยธรรมการปฏิบัติตามกฎหมายเกียรติยศประเทศ
ครับ ความซื่อสัตย์โดยสุจริต
เป็นที่ประจักษ์และอธิบายด้วยว่าถ้าไม่สุจริตอ่ะข้อกล่าวอ้างเนี่ยข้อกล่าวหาเนี่ยไม่มีน้ำหนัก
ตรงนี้ฮะ
โอ้โหตีปีกกันเลย
วรรคสี่ตรงนี้เรื่องว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยไม่มีน้ำหนักเนี่ยตอนอ่านตอนนั้นอ่ะ
ใช่ โอ้โห
คนหลายคนคิดว่ารอดนะ
ต่อมา ว่าด้วยเรื่องการเจรจาของนายกอีกถือว่าเป็นการไม่นิ่งเฉยต่อปัญหา
ครับ อ้าวเนี่ย
ข้อกล่าวหานี้จึงขาดน้ำหนักครับ
ฟังตอนนี้เหมือนจะรอดนะ
โอ้โหถึงตอนนี้ ตีปีกรอดแน่นอนแต่พอเจอเปรี้ยงครับ
ครับ นี่ครับ
เริ่มจากตัวแทนศาล
ท่านวิรุณ
ท่านวิรุณแสงเทียนเปรี้ยงเดียวเปิดประเด็นเรื่องปิดด่านและการเจรจาด้านความมั่นคง
ครับ และ
ไม่ใช่การกระทำส่วนตัว
ที่สำคัญฮะที่พูดถึงกันเยอะคือเรื่องของที่กล่าวพาดพิงแม่ทัพภาคสอง ตรงนี้เป็นไฮไลท์สำคัญของการอ่านคำวินิจฉัย ในวันนี้ฮะ
เมื่อพิจารณาถ้อยคำที่ผู้ถูกร้องใช้ในการสนทนาประกอบกับบริบทการสนทนาตามคลิปเสียงทั้งหมดแล้วในส่วนที่กล่าวถึงแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลางซึ่งผู้ถูกร้องชี้แจงและเบิกความว่าเป็นการใช้เทคนิคการเจรจาแบ่งแยกปัญหาออกจากตัวบุคคลเพื่อแยกบทบาทฝ่ายบริหารออกจากฝ่ายความมั่นคงโดยมุ่งหมายจะลดความตึงเครียดระหว่างกันนั้น พฤติการดังกล่าวย่อมเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามีการแบ่งข้างเชิงความคิดด้านความมั่นคงของประเทศเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและเกิดความไม่เป็นเอกภาพระหว่างรัฐบาลกับกองทัพถ้อยคำที่ผู้ถูกร้องกล่าววิญญูชนย่อมเข้าใจได้ว่าเป็นลักษณะการแสดงถึงความอ่อนแอทางการเมืองภายในประเทศให้กัมพูชาซึ่งเป็นประเทศคู่ขัดแย้งทราบและหากถูกเผยแพร่ออกไปถึงกัมพูชาจะเป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายกัมพูชานำข้อมูลดังกล่าวมาใช้แทรกแซงกิจการภายในของประเทศได้
เจ็บพี่วีเป็นไงล่ะ
พอถึงอ่าน พอถึงผมนั่งฟังตลอด 45 นาทีเนี่ยพอถึงฟังตอนนี้ผมเลยว่าไม่รอด
ผม
คือ
พี่วีไปเลยไม่รอดผมเห็นคนอ่านปุ๊บผมรู้แล้วว่าไม่รอด
เรา จะมองคนอ่านมองเพราะตรงนี้ฮะอ่อนแอทางการเมืองที่ถูกเผยแพร่ให้กับแบบฝั่งกัมพูชา
ครับ
และเริ่มมีคำว่าวินยูชนแล้ว วันนี้ว่าด้วยวินยูชนเนี่ยหลายครั้ง 2-3 ครั้งเพราะเริ่มแล้ว
ต่อมา ท่านวิรุณขยี้ลงไปอีกว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นพฤติกรรมการแบ่งภาคความขัดแย้งกิจการภายในของประเทศมาบั่นทอนความมั่นคง
ครับ ใช่
โอ้โห และการเจรจาระหว่างผู้นำซึ่งเป็นผู้ถูกร้องประสงค์จะเจรจาอย่างไม่เป็นทางการนั้นแม้จะเป็นเทคนิคการเจรจาแต่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในฐานะนายก โอ้โห
เอาง่ายๆเลยนะที่นายกแก้ต่างจะเป็นเอกสารหรือว่าไป ชี้แจงเนี่ย อ้างว่าที่พูดถึงพาดพิงแม่ทัพภาคสองเป็นเทคนิคการเจรจานั้น ฟังไม่ขึ้น
ใช่
ประโยคเดียวเลยและเป็นการสะท้อนมีคำนี้ขึ้นมา
ครับ
อาจจะเป็นพูดนายถึงนายกคนแรกของประเทศไทยได้ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาก็ได้นะ อ่อนแอทางการเมือง
ใช่นี่เป็นครั้งแรกที่ตุลาการและคำวินิจฉัยนั้นบ่งบอกถึงศักยภาพของคนที่ทำหน้าที่นะพี่วี
อ่อนแอทางการเมือง ครับ โอ้นี่
พูดถึงอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ต่อมาในตอนท้ายของคำวินิจฉัย ประเด็นเรื่องพูดคุยเป็นการส่วนตัวว่าถ้าอยากได้อะไรก็บอกมาเลยค่ะจะจัดการให้เนี่ย แม้จะเป็นการเจรจาให้ฮุนเซนเห็นใจแต่อาศัยความสัมพันธ์ที่ดีและโน้มน้าวให้มีการเปิดด่านนั้น เป็นการยอมจำนนล่วงหน้า
ซึ่งตรงนี้พยายามศาลพยายามวินิจฉัยว่าเป็นการเอื้อประโยชน์
โอ้โห ใช่
แล้วก็ทั้งฝั่งกัมพูชาและก็ตัวเอง
และทำให้ฝ่ายไทยเสียเปรียบครับ นี่คำวินิจฉัยของศาลนะ
ครับ
แต่ที่ตอกตะปูฝาโลงในคำวินิจฉัยแล้วตัดสินเลย ดร.ปัญญาอุชาชนครับ
และตอนที่ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยคนที่ปิดท่านปัญญา
ปิดก็คือคนเดียวกันดร.ปัญญาอุชาชนครับ
คนเดียวเลยเหรอ
ครับ
ตอนอ่านว่าขาดคุณสมบัติ
ใช่ครับ
คนเดียวนะจำแม่นนะ
คนเดียวกันแม่นเป๊ะเลยครับ
และวันนี้ท่านปัญญาก็ออกมาสรุปของการคำวินิจฉัยอีกครั้งนะ
ผู้ถูกร้องจึงมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันทำให้ผู้ถูกร้องขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 อนุ 5 ส่วนข้อกล่าวหาอื่นๆตามที่กล่าวมาในคำร้องนั้นไม่จำต้องวินิจฉัยเนื่องจากไม่ทำให้ผลของคดีเปลี่ยนแปลงไป อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อนุ 4 ประกอบมาตรา 160 อนุ 5 นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี คือวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เมื่อความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อนุ 4 แล้ว รัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 167 วรรค 1 อนุ 1 โดยให้นำมาตรา 168 วรรค 1 อนุ 1 มาใช้บังคับกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งต่อไป
นี่
นั่นคือคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นคนอ่านสรุปผลการตัดสินดร.ปัญญาอุชาชนครับ
มาสรุปกัน
ถ้าไปดูในรายละเอียดเราจะพบหลายประเด็นครับ
อันแรกเลย
ในคำตัดสิน ผู้ถูกร้อง
คือท่านนายก
ท่านนายกที่คุยกับฮุนเซนน่ะมุ่งหวังคะแนนนิยมทางการเมืองแต่ไม่ คำนึงประโยชน์ของชาติแต่อย่างใดวินยูชนพี่วีกลับมาอีกแล้วย่อมมองว่าเป็นข้อเรียกร้องยอมอ่อนข้อเรียกร้องให้กัมพูชามากไป
เพราะตอนนั้นก็มีอ้างว่าในคลิปเสียงท่านนายกแพทองธารบอกว่าตอนนี้ถูกกดดันในประเทศ
ถูก
เลยตีความว่าหวังคะแนนนิยมทางการเมืองมากเกินไป
ต่อมาเมื่อมีการประชุมหลังจากการหารือเสร็จพูดคุยกันเสร็จไปประชุมคณะสมช.ชุดเล็กเมื่อวันที่15เมื่อวันที่16ปรากฏว่าในการสอบถามเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยบอกว่าเพิ่งทราบว่าข้อมูลการสนทนากับฮุนเซนในวันที่18เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่บกพร่องขาดความระมัดระวัง
ตรงนี้พยายามอ้างว่าคุยคลิปกันวันที่ 15 ประชุมสมช.วันที่
ที่ 16
16 แต่คลิปเผยแพร่วันที่
วันที่ 18
18 แสดงว่าคุย 16 แล้วเนี่ยไม่ยอมท่านนายกแพทองธารไม่เอาข้อมูลที่คุยนั้นมาเข้าที่ประชุมสมช.
มาบอกทั้งหมดว่างั้นเถอะ ก็เลยกลายเป็นเรื่อง
เกียรติภูมิ
เอาประเด็นที่สอง ในการปฏิบัติหน้าที่ ของนายกรัฐมนตรีในการเจรจาความเมืองนั้น ถือเป็นการกระทำที่เป็นการลดทอนเกียรติภูมิของประเทศไทย ขาดความไว้วางใจในนายกรัฐมนตรีของประเทศจึงเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมหมวด1ข้อ6ข้อ7ข้อ8ตามข้อกำหนดที่ศาลรัฐธรรมนูญออกประกาศและใช้กับองค์กรอิสระรวมถึงศาล
เป็นการ ลดทอนเกียรติภูมิของประเทศไทยถามว่าข้ออ้างคำชี้แจงว่าเป็นการคุยส่วนตัว เพราะตอนนั้นก็คือเรื่องส่วนตัวระหว่างลุงกับหลานเนี่ยข้ออ้างเจรจาส่วนตัวไม่ต้องการความรุนแรงเนี่ย
ครับ
แต่การกระทำกระทบต่อชื่อเสียงฐานะของนายกคำนึงถึงประโยชน์กับกัมพูชามากกว่าประเทศชาติเสียหายร้ายแรงในการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีตรงนี้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า นายกรัฐมนตรีเวลาปฏิบัติหน้าที่ไม่มีการว่าแยกส่วนตัวกับการทำหน้าที่นายก
ถูก
คือเรื่องเดียวกัน
ฮะ
คือเรื่องเดียวกัน
ใช่
แยกไม่ได้ แยกไม่ได้
โอ้
การกระทำของผู้ถูกร้องไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมข้อ27วรรค2ผู้ถูกร้องจึงฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรา106วรรค4วรรค5ความเป็นนายกสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนี่ตามที่แถลง
นี่คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจบครับประเด็นใหญ่ที่สุดถ้าพิจารณา จากสิ่งที่นายกรัฐมนตรีถูกศาลวินิจฉัยครับ
ก็สองข้อนี้แหละฮะ
สองข้อนี้แหละครับ
มาตรา160กับวงเล็บ4กับวงเล็บ5เนี่ยฮะ
รัฐธรรมนูญปี 60 กำหนดให้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ถือเป็นคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ครับ
ต่อมาวงเล็บ5ยังกำหนดอีกว่าต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการกระทำฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับ
ข้อ4วันนี้ดูไม่ค่อยมีน้ำหนักชัดเจน
เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนะ
แต่ข้อนี้
คุณแพทองธารรอด
หนักไปทางนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านนายกขาดคุณสมบัติไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งในคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ6-3
ใช่
แต่หลังการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ6-3 วันนี้ท่านนายกก็เตรียมมาแล้วฮะว่าหลังผลคำวินิจฉัยของศาลนั้นจะออกมาแถลงข้อเท็จจริงต่างๆว่าเหตุผลต่างๆว่าอย่างไรและนายกพยายามบอกว่ายังมีความบริสุทธิ์ใจในการทำหน้าที่ของให้กับประเทศฮะ
อย่างแรกเลยนะคะก็ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะดิฉันขอน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะก็ขอยืนยันค่ะว่าขอยืนยันความ บริสุทธิ์ใจนะคะความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมานะคะไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไปดิฉันเอง ไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยนะคะก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอ นั่นก็คือชีวิต ของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่า จะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้น ไว้ให้ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ให้โอกาสต้องขอขอบคุณครม.ที่ทำงานร่วมกันมาขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสที่ให้ความรู้ที่ให้ประสบการณ์แน่นอนค่ะต่อจากนี้ขอส่งกำลังใจ ให้ทีม บริหารทุกๆท่านนะคะช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปดิฉันเองก็จะคอยติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็คอยเป็นพลังที่ดีให้กับประเทศชาติของเราต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นคือการ
ไม่ตอบคำถาม
น้อมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญตามกลไกของรัฐธรรมนูญ
ครับ ยืนยั นบริสุทธิ์ใจในการทำ
แต่ยืนยันเจตนารมณ์ยังมีความบริสุทธิ์ใจมากในการเจรจาความเมือง
ครับ
แต่คำวินิจฉัยของศาลนำอยู่สู่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง
มีหลายประโยควันนี้ที่ต้องบันทึกและต้องไปอ่านฉบับเต็มก็คือคำว่าวิญญูชนนี้มีการพูดถึงมากเป็นพิเศษ
ครับ
มีความอ่อนแอทางการเมืองที่ข้อมูลนั้นอาจจะได้ประโยชน์กับประเทศกัมพูชาและมีอยู่ประโยคหนึ่งที่น่าสนใจบอกว่าขาดความน่าเชื่อถือศรัทธาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ
ขาดความน่าถือศรัทธา นี่ไง
เป็นจุดสลบของคนที่ จะเข้ามาสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีของไทยครับมาตรฐานนี้จะเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งของประเทศไทยในบริบททางการเมืองครับ
6-3 ต้องบอกว่าหลังจากนี้ทางการเมืองนั้นเกมจะเปลี่ยนคำถาม หลังจากนี้นายกคนที่32จะเป็นใคร